ตุ๊กตาฝังรูปฝังรอยเป็นของอาถรรพ์ ที่ถูกสร้างด้วยการนำดินมาปั้นเป็นรูปคนกอดกัน แต่ยังมีพลังอำนาจอีกมากมายที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่กับผมแมนนี่แบล็กจาก The Sack Team ในรายการปลุกตำนาน สานต่อความขลังและอาถรรพ์ EP 2 ในวันนี้ผมจะพาพวกคุณไปรู้จักกับของอาถรรพ์ตุ๊กตาฝังรูปฝังรอย เรื่องราวความเป็นมาจะเป็นยังไง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว มารับชมรับฟังไปพร้อมกันได้เลยครับ การทำเสน่ห์นั้นมีด้วยกันหลากหลายรูปแบบ แต่ที่เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี นั่นก็คือการทำเสน่ห์แบบฝังรูปฝังรอย เป็นวิชาที่ว่าด้วย การนำรูปภาพดินรอยเท้า เสื้อผ้าของใช้ของผู้ว่าจ้าง และผู้ถูกกระทำโดยนำดินมาปั้น เป็นหุ่นคนกอดกัน และนำรูปภาพมาเขียนยันณหลงไหล การทำเสน่ห์ประเภทนี้ เพื่อหวังผลทางด้านการครอบงำจิตใจของผู้ถูกกระทำด้วยไสยศาสตร์ ซึ่งได้มีเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริงจากผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีปัญหากับสามี ที่ชอบนอกใจ จึงตัดสินใจไปหาอาจารย์เพื่อทำเสน่ห์โดยใช้ตุ๊กตาฝังรูปฝังรอย หลังจากทำพิธีเสร็จทั้งสองก็กลับมารักกันดีเหมือนเดิม แต่แล้วพอผ่านไป2 ปี สามีเธอก็เริ่มมีอาการป่วยที่ไม่ทราบสาเหตุ และเธอเองก็เริ่มเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ เช่นมีมือผู้ชายมากอดจากด้านหลังในขณะที่นอนหลับอยู่ และมีกลิ่นที่เหม็นเน่ามากๆ เธอจึงตั้งสติรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีหันหลังกลับไปมอง แต่ก็ไม่พบเจอสิ่งใดที่ผิดปกติเลย เธอจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับพระอาจารย์ที่เคารพ และได้ความว่าสามีของเธอ โดนคุณไสยเล่นงานเข้าให้แล้ว และมีวิญญาณร้ายจะมายึดร่างสามีของเธอไป ซึ่งท้ายที่สุดเธอก็ไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เธอทำลงไปได้ และสามีของเธอก็ได้เสียชีวิตลงในเวลาต่อมา กล่าวโดยสรุปแล้ว ตุ๊กตาฝังรูปฝังรอย เป็นไสยศาสตร์แขนงหนึ่งที่ว่าด้วยเรื่องของการนำดินมาปั้น เป็นหุ่นกอดกัน โดยหวังผลคือ ครอบงำจิตใจให้หลงเสน่ห์โดยปราศจากความรักที่แท้จริง ซึ่งจะเห็นได้จากเรื่องที่เล่าว่า เราไม่อาจต้องสูญเสียคนที่รักไปแบบนี้ และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับของอาถรรพ์โดยเด็ดขาด เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ประวัติที่ผมได้นำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ อยากให้ทุกคนลองคิด ลองคาดเดากันดูนะครับว่า จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาเกม Home Sweet Home Online มากน้อยแค่ไหน ติดตามดูไว้ให้ดีๆ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้เยอะๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สุด Exclusive จากทาง Home Sweet Home Online ที่จะมีมาให้รับชมกันอยู่เรื่อยๆ สำหรับวันนี้ผมแมนนี่แบ็กจาก The Sack Team ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ